สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับร่างของอาจารย์กล้วยในมื้อนี้ อ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมื้อนี้นำผลงานของอาจารย์กล้วยมาฝากก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์กล้วยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะที่ให้ข้อมูลเข้ามาทางไลน์ขอบคุณมากๆนะคะ กับอาจารย์กล้วยสองตัวค่ะสามตัวก็ลงให้ไปแล้วค่ะ สามตัวลงให้ไปแล้ว งวดนี้งวด สูตรเพิ่นกะสวยงามหรูขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม เนาะ สองสองตัวล่างเนาะ สองตัวล่างงวดนี้ ก็คือกันกับสูตรบนค่ะเพิ่นให้ฟังละงวดสามตัวบนให้ฟังละสามตัวเนาะก็เข้า พ่อมาสองตัว ล่างนี่เพิ่นก็ให้สองตัวสองฟังเนาะค่ะสิเป็นตัวใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด มื้อนี้ไปเอาบุญมากค่ะ เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมทำบุญกับปู่สุภาพ สุซีโววัดดอนวัดป่าดอนแดงเนาะค่ะโยมเพื่อว่านอนนิวาสมื้อแลงจะไปบวชชีพราหมณ์อีกค่ะ บวชชีพราหมณ์ถึงพรุ่งนี้ถวายต้นผ้าป่าแล้วก็ รดน้ำ เพิ่นกะมาในเวลาประมาณที่เที่ยงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ บอกกล่าวให้กันโหผู้ใดอยากไปเอาบุญไปอยากไปลงท่านวัดป่าดอนแดงเนาะค่ะเนาะ แต่น่าจะอาจจะบ่ทันเนาะวันที่สิบกับสิบเอ็ดวันนี้มือบุญเตรียมงานกันยกใหญ่สถานที่โล่งท่านมีละมือเช้านี่โอ้มีปันข้าวกีมีนามีอันอันน้ำแดงแม่ถ้วย เขาเจ้าเอิ้นนี่หยังฝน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 เลียใส่ไม้ไอเรียน น้ำแข็งใสเออน้ำแข็งใสน้ำแข็งบด น้ำแข็งบดน้ำแข็งใส แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็บ่ได้ไปเลาะดอกกินเสร็จปูให้อยู่ดีมีแห้งนี่ก็เหลือกินได้ห่อมาบ้านพร้อมเนาะค่ะให้ลูกให้หลานเนาะ หลายเนาะอยู่ในกินค่ะมื้ออื่นคนคาดว่าสิหลายเต็มเต็มวัดหาที่จอดรถน้ำปลาน้ำหยังเพิ่นเตรียมสถานที่จอดรถไว้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอา ไปเลยค่ะอาจารย์กล้วยให้แนวทางตัวไหนนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้เจ๊แดงก็จะได้เรียบเรียงตามที่เพิ่นให้มาทางนี้เนาะค่ะเนาะ ตามเพิ่นมาให้ทางไลน์เรียบเรียงให้ท่านผู้ชมเบิ่งค่ะ เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ ก็เขียนเรียบเรียงไป ออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะออกเจ็ดเก้า เพิ่นก็ให้มาอยู่ที่ เจ็ดกับแปด กับแปดกับศูนย์ ผลออกค่ะ ผลออกก็เจ็ดแปด เจ็ดแปด เข้าเข้าตัวนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เข้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดออกแล้วเพิ่นก็ให้ เก้า กับศูนย์ค่ะ ศูนย์ กับสอง ผลออก เก้าศูนย์ บ้าออกอยู่ตรงนี้ออกอยู่ตรงนี้ นะคะ ที่นี่ งวดนั้นออกตัวใดข้างบน หก สองหก แล้วก็ สี่แปดหนึ่ง เนาะอันนี้คือเลขบนเนาะ เก้าศูนย์แล้วงวดเพิ่นให้หก กับเจ็ดค่ะ เจ็ด กับเก้าค่ะ ผลออก เจ็ดเก้าค่ะ นะคะ รัฐบาลออก ห้า เก้า แปดโอ้งวดนั้นเจ๊แดงถือทั้งบนทั้งล่างหวยแม่สว่าง เนาะถือทั้งบนทั้งล่าง แล้วเพิ่นให้ หนึ่งกับสองค่ะ ห้ากับเจ็ดค่ะ นะคะ ออกเจ็ดเก้าเออ ผลออกเจ็ดเก้า ที่นี่เจ็ดเก้าแล้วออกตัวใด ออกหนึ่งเจ็ดค่ะ ออกหนึ่งเจ็ด ผลออกค่ะถูก โอ้คันถูกจั่งซี้คือสิดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แม่นบ่คันถูกตาม ตารางเก่าที่เฮ็ดมาน่ะ ที่นี่งวดสิบเจ็ดงวดนี้ สิบหกงวดก่อนสิบเจ็ดงวดก่อนงวดนี้เพิ่นให้มา ห้า เจ็ด แล้วก็เจ็ด กับแปด ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้เพิ่นให้วิ่งล่างค่ะวิ่งล่าง เดี๋ยวโอ้ยคือดึงแน่นแท้ วิ่งล่างเนาะ วิ่ง ห้ากับเจ็ดค่ะ ห้ากับเจ็ดค่ะ เนาะ นี่เพิ่นจับคู่ให้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้ ห้าเจ็ด ห้าแปด ถ้ามาหานะห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดเจ็ด อ๋อมันก็จับง่ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลืม ก็เจ็ดแปดก็แค่นั้นเนาะ นะคะ นี่ค่ะ ก็มีแค่นั้นอยู่แล้ว ค่ะ หกศูนย์สามเจ็ดเก้าเพิ่นให้เจ็ดแปด แปดศูนย์ผลออกเจ็ด แปดนะคะ งวดออกเจ็ดแปด เพิ่นให้เก้ากับศูนย์กับศูนย์กับสอง ผลออกเก้าศูนย์ ค่ะ ออกเก้าศูนย์แล้วเพิ่นให้หกเจ็ดแล้วก็ เจ็ดเก้า เจ็ดสองโตเนาะค่ะ ก็มาเจ็ดเก้านี่มาแล้วกันเจ็ดอยู่ตรงนี้เก้าตรงนี้ แล้วก็ งวดก่อนเพิ่นให้หนึ่งสองกับห้าเจ็ด งวดมันออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดนะคะงวดนี้เพิ่นให้ห้าเจ็ด เจ็ดแปด น่าสิออกห้าแปด หรือห้าเจ็ด เนาะ หรือจะมาออกอยู่ที่ เจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ๊แดงก็ซื้อตั้งแต่ ติดบนไว้ แต่ว่าตรงกับแม่สว่างเจ๊แดงก็ซื้อไว้เบิดซุตัวแล้วเด้นี่ ห้าเจ็ดห้าแปดนะนะ ตรงกับแม่สว่างเนี่ย เจ็ดแปดก็ตรงค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คนให้อยู่พีคนหมุนอยู่พุ่น จะสิได้ตัวใด ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม หาแนวอันใส่โอ้ยหา หามากมาย ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะวิ่งห้ากับเจ็ดล่างนะคะล่างล่าง อ่ะสั่งซื้อเข้ามาได้สั่งซื้อครีมค่ะครีมครีมครีม หนึ่งชุดแถมรองพื้นหนึ่งเนาะ ชุดพันสามร้อยบาทแถมหนึ่ง แถมแถมรองพื้นเท่ากับรองพื้นหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะท่านผู้ชมเท่ากับรองพื้นหนึ่งร้อยบาทเนาะ รองพื้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ เท่ากับรองพื้นหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ครีมหนึ่งชุด สบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่สีขาวหน้าอ่อนนุ่มนวลสดใสไร้ริ้วรอยนะคะหน้าดึงดึงหน้าสวยหน้างามหน้าสวยใสไร้ริ้วรอยนะคะ แล้วก็สิบสองออยพัดบำรุงสายตาค่ะอาหารเสริมเสริมทุกส่วนในร่างกายเลยค่ะเนาะ มีตัวยามากมายเลยค่ะเนาะ งาขี้ม่อนก็มี น้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มอะโวคาโด เออ โอ้ยหลายอย่างค่ะ เนาะ บำรุงร่างกายของเรากินแล้วสดชื่นกินแล้วผิวพรรณดีกินแล้วผิวพรรณสวย กินแล้วกระตือรือร้นสดใสเนาะไร้ริ้วรอยด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ยาแคลเซียมแคแม็ก บำรุง กระดูก บำรุงกระดูกค่ะเอามันคือว่าเป็นสี ห้องก็ว่าเป็นสีเป็นสีตะคนเนาะค่ะเนาะเอาเป็นสีแล้วนี่ค่ะ ลดเกาลดบวมของเกาแก้ปวดกระดูกบำรุงกระดูกบำรุงฟันนะคะเนาะ ใจได้ผลดีค่ะห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สิบสองออยพัดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ กินได้ค่ะกินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะยี่สิบขึ้นไปก็จะดีมากเลยค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปน้ำกัน เมื่อแรงไปเอาบุญกันไปทำจิตทำใจไปปล่อยจิตใจไปให้ตั้งจิตตั้งใจให้ว่างให้ปล่อยให้ บ่ให้มีความอยากความรักความหลงเข้าไปเนาะค่ะเนาะ ไม่ให้มี ไปปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ เนาะค่ะ ปล่อยวางทุกอย่าง อย่าให้มีความโลภเกิดขึ้นในใจเราเราก็จะมีความสุขมากๆเลย ทุกมื้อนี้เฮาบ่มีความโลภแต่ว่าเฮามีหนี้มีสินเฮามีต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปจงทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเนาะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของให้มันกุ้มกุ้มแล้วก็อย่าลืมผู้อยู่หลังลืมพ่อลืมแม่ลืมลูกลืมเต้าอย่าลืมค่ะลูกเมียอย่าลืมเราเกิดมาเราต้องรับผิดชอบในตัวเขา มันหน้าที่แม่ก็ต้องรับผิดชอบในตัวลูกเลี้ยงดูเขามาเสียคนอื่นเลี้ยงลูกเฮาเขาบ่เลี้ยงเด้ค่ะเนาะ เลี้ยงเขาก็เลี้ยงด้วยความจำเป็นและจำใจเขาไม่รักแต่เขาก็ไม่พูดนะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ลูกเขานะ เขาไม่ได้รักหรอกแต่เขาไม่รังเกียจแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ ไม่รักอย่าบังคับเขารักจะให้เขารักนะเขาบ่มีทางที่จะรักหรอกค่ะถ้าดื้อถ้ามึนบอกยากเขาก็รังเกียจนั่นน่ะล่ะ เนาะจะให้รักจะให้เมตตาน่ะยากยากค่ะ เนาะแค่เขาทำดีด้วยก็ดีใจแล้วอย่าบังคับให้เขารัก เนาะ คนรักกันน่ะมันยากนะ ถ้าคนจะรักกันน่ะเห็นปุ๊บก็รักปั๊บรักง่ายความรักไม่ว่าจะดีจะชั่วเนาะค่ะบ่ได้เลือกดีเลือกชั่วรู้ว่าเขาชั่วก็ยังรักคือเก่าเนาะค่ะเนาะความรักมันเป็น ประการเช่นนี้แลเนาะ รู้ว่าเขารักรู้ว่าเขาเกเรรู้ว่าเขาผู้ร้ายรู้ว่าเขาบ่ดียังรักมันรักอิหยังเขานะ เนาะ เขาบ่หล่อก็ว่าโอ๊ยหล่อสวยงาม เนาะ เขาบ่หล่อก็ย้านแต่คนมามักนำ เมื่อคนอื่นมองขี้ร้ายว่าซั้นแล้วหล่ออยู่เจ้าของผู้เดียวนั่นติ เนาะ หึงหวง เฮ้ย แล้วบ่ผู้อื่นเขามองผู้ร้ายว่าซั้น เจ้าของงามอยู่คนเดียว แต่ผู้ใดสิมักนำเด้หึงอยู่ได้หวงอยู่ได้ เฮ้ย ว่า เมียเจ้าของคักว่าแฟนผัวเจ้าของคักเนาะ จะไปหึงไปหวงกันอิหยังใหญ่แล้วจั่งพ้อกันเนาะ แต่พ่อแม่ก็ยังจากไปได้ ลูกเต้ายังจากไปได้ ลูกเมียเป็นคนอื่น ก็ สิไปอิหยังจีรังยั่งยืนหยัง อีกหน่อยก็ตายจากกันแล้วอย่าไปหวงว่าของกูของกู ผู้ใดฮักก็ไปโลดตามใจเขา เนาะ มึงฮักไผก็ไปโลดตามใจ สำหรับความรักของเราก็เก็บไว้ในใจนั่นแหละ เนาะเก็บไว้ในใจ มื้อนี้มาเว้าเรื่องความรักอิหยังเจ๊แดงว่าซั่นเดะ ก็พูดถึงเรื่องความรักทั่วไป เนาะค่ะรักตัวเองให้มากๆหาเงินหาทองให้เก่งเลี้ยงตัวเองเลี้ยงคนอื่นหน้าที่คือรับผิดชอบ นะคะรับผิดชอบพ่อแม่ลูกหลานไป นะคะ อย่าเอาตัวรอดแต่คนเดียวมันมันเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดา ถ้าเฮาจุนเจือคนอื่นคนคนอื่นก็เห็นดีเฮาถ้าเฮาบ่จุนเจือคนอื่นเขาก็บ่ฮักเฮาเนาะค่ะเนาะเกิดมาต้องในโลกนี้ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นะคะอยู่ในสังคมนี้ต้อง รักกันอ่า แค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาใกล้สิไปธรรมะแล้วธรรมะแต่ตอนหนึ่งตอนหนึ่งก็ ยังมีความแยกสองฝั่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังนำใจบ่ได้ดอกค่ะลูกหลานหลาย นี่ล่ะปู่เทศน์ให้เจ๊แดงมื้อเช้านี้ <laughs> สิขึ้นสวรรค์ก็ยังห่วงลูกห่วงหลานอยู่เอาไปละค่ะ โชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ